และช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมกลับมาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพฆาตกรโหดนะคะที่ข่มขืนแล้วฆ่านักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมันก่อนนำศพหมกโขดหินเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีรวมถึงมาเปิดคำรับสารภาพจากปากของผู้ต้องหาด้วยสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมสามารถฝากโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้ที่ไปรษณีย์เช่นเดียวกับการไปธนาคารนะครับเรื่องดีที่หมอชิตวันนี้เรามีบริการ Bank at Post จากไปรษณีย์ไทยมาฝากคุณผู้ชมกันครับ บริการ Bank at Post บริการฝากโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกว่า สิบ แห่งผ่านไปรษณีย์ทั่วไทยไม่ต้องใช้สมุดบัญชีสะดวกกับผู้ใช้บริการในการจัดการกับบัญชีได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วสามารถตรวจสอบยอดเงินได้ทันที คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบรายละเอียดทางเว็บไซต์ ไทยแลนด์โพสต์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามเพิ่มเติมที่ ที เอช พี Contact Center หนึ่งห้าสี่ห้า สะดวกจริงๆนะครับกับการฝากโอนเงินที่ไปรษณีย์ไม่ต้องพกสมุดบัญชีก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ครับและนี่คืออีกหนึ่งเรื่องดีๆในเรื่องดีที่หมอชิตครับ